อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสึนามิในประเทศไทย คืนหลอนที่หาดร้าง ณ หมู่บ้านประมงเล็กๆแห่งหนึ่ง หลังเกิดเหตุการณ์สึนามิผ่านไปหลายปี นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมา เพราะว่ามีข่าวแปลกๆว่าหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน เสียงกระซิบแผ่วเบาและเสียงฝีเท้าบนพื้นหาดทราย มักดังขึ้นตามลมทะเล บางคืนก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินไปเดินมาและเสียงร้องไห้สะอื้นจากชายหาด คืนหนึ่งพิมพ์และบอล คู่รักนักเดินทางจากกรุงเทพ ตัดสินใจมาตั้งแคมป์ริมทะเล ทั้งคู่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ แต่คิดว่าเป็นข่าวลือ เป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเท่านั้นเอง เมื่อความมืดโรยราลงตัวลงมา หาดทรายที่ดูปกติในยามกลางวัน กลับดูวังเวงลึกลับ ลมเย็นผิดปกติพัดมาจากทะเล พิมพ์รู้สึกเหมือนมีสายตา จับจ้องมองมาแต่ไม่เห็นใคร บอลเธอได้ยินเสียงอะไรไหม บอลที่กำลังนั่งผิงไฟหันมารอบๆไม่ได้ยินอะไรเลยนะ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงเด็กหัวเราะแผ่วๆดังมาจากข้างหลังของพวกเขา พิมพ์หันควับไปมอง เห็นเพียงเงาคล้ายร่างเด็กเล็กนั่งยองๆริมคลื่น แต่พริบตาเดียว เงานั้นก็จมหายไปกับน้ำทะเล ราวกับไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้น หัวใจพิมพ์เต้นแรง เธอหันไปมองบอล เขานั่งนิ่งไม่พูดอะไร สายตาเหม่อลอยออกไปที่ทะเล บอลบอล พิมพ์สะกิดเขา แต่เขายังจ้องมองไปที่ทะเล ในตาเบิกโพลง ปากพึมพำอะไรบางอย่าง
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ทันใดนั้นคลื่นลูกใหญ่ซัดกระแทกเข้าหาฝั่ง เสียงเหมือนคนกรีดร้องดังมาจากในน้ำ พิมพ์รีบดึงแขนบอลให้ลุกขึ้นวิ่ง แต่ขาของบอลเหมือนติดอยู่กับพื้น เขาทำได้แค่ยืนตัวแข็งทื่อ ร่างกายเริ่มเย็นเฉียบ มือของเขาสั่นระริก เงาสีดำจำนวนนับไม่ถ้วน ค่อยๆทยอยลอยขึ้นมาจากทะเล บางร่างดูคล้ายคน บางร่างไม่มีหน้า ไม่มีตา แต่ทั้งหมดกำลังคลืบคลานเข้ามาหาพวกเขา พิมพ์หวีดร้อง รีบดึงแขนบอลให้หนี แต่บอลไม่ขยับ น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มของเขา
พวกเขาตายที่นี่ พวกเขาตายที่นี่ พวกเขากลับมา
บอลบนพรึมพรำพรึมพรำอยู่ตลอดเวลา เสียงร้อง โหยหวนกรีดผ่านความมืด หาดทรายที่เคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญของดวงวิญญาณ ที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด พิมรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบจับข้อเท้าของเธอเอาไว้ เธอกรีดร้องออกมาก่อนทุกอย่างจะดับวูบลงไป เช้าวันถัดมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบร่างของพิมพ์หมดสติอยู่ที่ชายหาด เธอรอดมาได้ แต่บอลหายตัวไป หลายวันต่อมาตำรวจพบศพของบอลลอยอืดอยู่กลางทะเล ห่างจากชายฝั่งหลายกิโลเมตร ไม่มีใครรู้ว่าเขาลงไปเล่นน้ำได้อย่างไร แต่ที่น่ากลัวก็คือ สภาพศพของเขาดูเหมือนจมน้ำมาตั้งแต่หลายปีก่อน ทั้งที่เขาเพิ่งหายตัวไปได้แค่คืนเดียว และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกค่ำคืนหลังพระอาทิตย์ตกดิน ชายหาดแห่งนี้ยังคงมีเสียงกระซิบเสียงร้องไห้เสียงเงาตะคุ่มที่เคลื่อนที่ไปมา บางคนเชื่อว่า พวกเขายังคงรอให้ใครสักคนพาเขากลับบ้าน จงจำไว้ หากเดินทางไปทะเลแห่งนี้ หลังพลบค่ำ อย่าเผลอเรียกชื่อใคร เพราะบางทีคนที่ขานรับอาจไม่ใช่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ฝากสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และผู้เล่าเรื่อง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ